สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวย ไทย ลาว ฮานอยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะลงเลขเด่นบนนะครับ แบบสี่ตัวระยะยาวนะ ซึ่งเป็นสูตรเก่า สองสูตรแล้วก็สูตรใหม่อีกหนึ่งสูตรนะครับ เดินมาประมาณหนึ่งร้อยงวดนะครับ สูตรเก่าก็ลงช่องมาประมาณสิบงวดนะครับยังไม่หลุดเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา ไปดูกันเลย สูตรนี้ก็ลงช่องมาประมาณสามงวดนะครับเป็นสูตรเก่านะครับ วิธีการทำนะครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งร้อยหนึ่งครั้งสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหน่วยหน้าที่หนึ่งสี่ครั้ง ร้อยหน้าที่ หนึ่ง ร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหน่วยท้ายที่หนึ่งหกครั้งร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกเก้าค่าคงที่ สามบวกสามได้หก หกกับสองได้แปด แปดกับสามได้หนึ่ง หนึ่งกับสี่ได้ห้า ห้ากับสี่ได้เก้า เก้ากับหกได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้านะครับผลออกศูนย์สี่หนึ่ง ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับเป็นเลขอ่า เด่นบนทุกหลักนะได้ทุกหลักนะครับ สูตรนี้มีสถิติอยู่ประมาณแปดสิบงวดนะครับ งวดที่แล้วที่ลงช่องไปก็ได้สี่หนึ่งห้าเก้าผลออกแปดหกห้านะครับได้เลขห้าเป็นเลขหลักหน่วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองกัน สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็เป็นสูตรเก่านะครับซึ่งลงช่องมาประมาณสิบงวดนะครับก็ถูกต่อเนื่องกันมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับที่ลงช่องไปนะครับผลออกก็คือแปดหกห้านะครับ เดินมาก็ประมาณเก้าสิบงวดนะครับ วิธีการทำนะครับใช้หลักร้อยสามครั้งหลักสิบสองครั้งสิบท้ายสองตัวสี่ครั้งหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง ร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้งสิบหน้าที่สองสองครั้งหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้ง ร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งสิบท้ายที่สองสองครั้งบวกเก้าค่าคงที่ แปดบวกแปดได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ศูนย์เจ็ดกับแปดได้ห้าห้ากับเจ็ดได้สองสองกับศูนย์ได้สองสองกับสี่ได้หกหกบวกเก้าได้ห้านะครับ สูตรนี้เป็นสูตรแบบคู่คี่นะครับบวกทีละสอง ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับผลออกห้าเก้าสามนะครับถัดมาสองสี่หกแปดออกห้าศูนย์สี่ถัดมาสามห้าเจ็ดเก้าห้าศูนย์สามนะครับ วันที่แล้วก็หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับได้แปดออกห้าออกนะครับ สูตรนี้ก็ลงมาประมาณสิบงวดนะครับ ช่องมานะ เดี๋ยวมาขึ้นตรงนี้นะครับเป็นงวดที่เก้าสิบสาม สองสูตรที่ให้ไปเป็นสูตรที่เดินคู่ต่อเนื่องกันมานะครับที่ลงช่องไปนะ ทีนี้ผมก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งสูตรเพื่อที่จะได้จะประกบเลขได้มากขึ้นง่ายขึ้นนะครับในเหลือตัวเลข เด่นที่ชัดเจนขึ้นนะครับมาดูสูตรที่สามกัน สูตรที่สามเดินมาประมาณหนึ่งร้อยสิบงวดนะครับ หนึ่งร้อยสิบงวด ชัด วิธีการทำนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้ง สิบท้ายสองตัวสองครั้งหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งร้อยหน้าที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้งหน่วยหน้าที่สองสองครั้งสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยท้ายที่สองสามครั้งหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกหนึ่งค่าคงที่ เจ็ดกับห้าได้สองสองกับศูนย์ได้สองสองกับเก้าได้หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับสี่ได้หกหกกับเจ็ดได้สามสามกับเก้าได้สองสองกับห้าได้เจ็ดเจ็ดหกได้สามสามบวกหนึ่งได้สี่นะครับ ผลลัพธ์งวดที่เก้าสิบนะครับได้สี่บวกสองได้หกหกบวกหนึ่งได้เจ็ดหกบวกห้าได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ ผลออกเก้าหกสองนะครับ ได้หกกับสองถัดมาหกศูนย์สี่สี่ได้ศูนย์ถัดมาสองสองหนึ่งได้หนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้หนึ่งสามแปดเก้านะครับได้เลขแปดเป็นเลขหลักร้อยนะครับออกหลักร้อยมาหกงวดแล้วนะติดต่อกัน นะ ทั้งสามสูตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะได้เลขอะไร เดี๋ยวอันนี้ไปก่อน นี่งวดที่แล้วนะครับ ก็ สูตรที่หนึ่งนะครับ ได้ห้าผลออกแปดหกห้านะครับ สูตรที่สองก็ได้ห้านะครับ ผลออกแปดหกห้านะ เลขชนกันสองสูตรคือหนึ่งกับห้านะครับในเลขห้านะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวันนี้กัน จะแข็งไหม โอเค เราบวกอะไรนะ เก้าบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สาม สามหกได้เก้า เก้ากับแปดได้เจ็ด เจ็ดกับแปดได้ห้า ห้ากับสี่ได้เก้า เก้า เก้าได้แปด แปดเก้าได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสี่ได้สองนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดสี่ แปดสองนะ ต่อมาสูตรที่สอง สี่กับสองได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ สามกับสองได้ห้า ห้ากับแปดได้สาม สามกับเจ็ดได้ศูนย์ เก้ากับหกได้ห้า ห้ากับเก้าได้สี่นะฮะ ได้สี่นะอีกรอบหกศูนย์ ห้าสามศูนย์เก้าห้าสี่ครับ สี่ หก แปด ศูนย์ มานะครับสูตรที่สาม เก้ากับห้าได้สี่ สี่กับสองได้หก หกกับสามได้เก้า เก้ากับแปดได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง หนึ่งกับสี่ได้ห้า ห้ากับสามได้แปด แปดกับสี่ได้สอง สองกับเจ็ดได้เก้า เก้ากับเก้าได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับ เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับ เก้าหนึ่งหกเจ็ดเดี๋ยวนะทวนนิดนึง หก เก้า เจ็ด หนึ่งห้า แปดสองเก้า แปดเก้าถูกละ สามสูตรนะครับชนกัน มากที่สุด เลขอะไร เจ็ดสองสูตรสี่สองสูตรแปดสองสูตรสองหนึ่งสูตร อ่าให้เป็นตัวเลขชนเด่น อ่า สองสูตรนะ เจ็ด สี่ แปด เจ็ดสี่แปดหก สองศูนย์เก้าหนึ่งอย่างละสูตรนะครับ ชนกันสามอ่าชนกันสองสูตรสามสูตรอ่าชนกันสองสูตรนะครับ ไม่มีตัวเลขชนกันสามสูตรนะครับชนกันสองสูตรก็คือ อ่า สี่หกเจ็ดแปดนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเด่น อ่า ส่วนตัวเลขที่ไม่ชนกันนะครับเรามาจับชุดนะครับตัวที่ไม่ชนกันนะเพื่อจะได้ เหลือตัวเลข ตัวเด่นไว้ก่อนนะครับก็คือสูตรที่หนึ่งก็คือเลขสองนะครับ ตัวเลขที่ไม่ชนนะ เมื่อเราจับชุดแล้วเราจะแยกตัวเลข ที่ชนกันได้ง่ายครับ เวลาเราไปเอาไปประกบกับตัวเลขเด่นหนึ่งเนี่ยนะ ไม่ชนกันครับสูตรที่หนึ่งก็คือเลขสองนะ สูตรที่สองก็มีเลขศูนย์นะ สูตรที่สามก็มีเก้ากับหนึ่ง กันจะนะสองศูนย์เก้าหนึ่ง อ่าเรามาจับชุดนะครับก็คือ ชุดนะครับ ได้ สอง สอง ชุดชุดชุดโต๊ดนะครับ สองศูนย์เก้า กับสองศูนย์หนึ่ง ในกรณีที่ ทั้งสามสูตร เดินต่อนะครับ ทั้งสามสูตรเดินต่อเนื่อง ตัวเลขก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วน อย่าง ตัวเลขที่ไม่ชนก่อนนะผมเคลียร์ตัวเลขที่ไม่ชนให้เข้าใจก่อนนะ สองศูนย์นะสองศูนย์เก้ากับสองศูนย์หนึ่งนะนะสองศูนย์เก้า สองศูนย์หนึ่งนะครับเพราะงั้นเลขสองศูนย์ต่อไปก็คือสองศูนย์หก สองศูนย์เจ็ดนะครับ ผมเคลียร์ตัวเลขไม่ชนนะ ความหมายก็คือว่าถ้าตัวเลขเดินทั้งสามสูตรนะครับ เลขตัวเลขสองไม่มันไม่ใช่เป็นตัวชนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทั้งสามสูตรเดินต่อถ้าเลขสองมันจะมาในงวดถัดมาในงวดที่จะถึงเนี่ยมันจะมา สองศูนย์ อ่าสองศูนย์เก้า สองหนึ่ง สองศูนย์หกแล้วก็สองศูนย์เจ็ดนะครับ ตัวเลขที่ที่จะเดินนะครับในชุดของเลขสองถัดมาก็คือ อ่า เอาตัวเลขไม่ชนเกียร์ตรงนี้ก่อนนะสองศูนย์ ศูนย์สองสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง อ่าแล้วก็ ต่อมาก็คือศูนย์เก้ากับศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์เก้ากับศูนย์หนึ่งนี้จะมาเคลียร์ที่เจ็ดสี่แปดนะเจ็ดสี่แปดสองนะครับ อ่านะครับผมใช้สอง ตัวนี้นะ ก็คือศูนย์เก้ากับศูนย์หนึ่งนะครับ ก็คือศูนย์ เก้าเจ็ด สี่แปดสองนะ ศูนย์เก้า เจ็ด ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสองนี่ไม่ต้องแล้วหรอ สองศูนย์เก้า ไอ้เดี๋ยว ศูนย์เก้าสองไม่ต้องนะครับมันมีอยู่แล้วนะฮะก็คือศูนย์เก้า สองเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ต่อไปศูนย์หนึ่งนะครับก็คือศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งก็คือเจ็ดสี่แปดสองนะครับสูตรนี้นะครับจะต้องเอามาสูตรนี้ประกบมันจะครบสามตัวนะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่ง อ่ะศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่ง สี่นะ ศูนย์หนึ่งสองนี่ไม่ต้องนะครับมีอยู่แล้วนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เลขศูนย์เลขสองเราเคลียร์แล้วนะครับถ้าเลขสองกับศูนย์เดินนะครับวันนี้เลขสองเลขศูนย์เดินเนี่ย อ่ะมันจะออกชุดนี้นะครับถ้าสองกับศูนย์เดินจะเดินชุดนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมเคลียร์เลขศูนย์กับเลขสองนะครับ ส่วนเลขเก้าเลขหนึ่งเดี๋ยวก็ไปจับชุดกันอีกทีนึงนะ เก้าหนึ่งเดี๋ยวก็จับชุดใหม่ก็ได้แต่สองกับศูนย์นี่ถ้าเดินนะครับก็คือมาเดินชุดนี้นะ เพราะงั้นเมื่อสองกับศูนย์เดินชุดนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเลขเด่นก็คือตัวนี้นะครับ สี่หกเจ็ดแปดเนี่ยนะสี่หก เจ็ดแปดสามตัวนี้สี่ตัวนี้นะสี่หกเจ็ดแปดนะครับถ้าสองศูนย์เดินก็คือสี่หกเจ็ดแปดตรงนี้นะ อ่า ให้ถือตัวเด่นให้ถือตัวชนไว้ตรงนี้ไว้แค่นี้ก่อนประมาณนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราเคลียร์เลขสองกับเลขศูนย์ในชุดสามตัวเสร็จแล้วนะครับ อ่ายกเว้นจะเป็นเลขคู่อะไรพวกนี้เรายังไม่เขียนลงไปเลขคู่เลขคู่ เบิ้ลหามเรายังไม่เขียนลงไปนะ สี่แปด สี่แปดเจ็ดหก อืมใช่ใช่ตรงนี้ยังเพิ่งจับไม่ต้องจับมันก็ได้นะเจ็ดหกเก้าเจ็ดหกหนึ่งอะไรพวกนี้ยังเพิ่งจับก็ได้ ต้องดูเลขให้ครบก่อนถ้าจับแล้วมันจะมีหลายชุดนะครับเอา ตอนนี้เราเคลียร์แค่สองกับศูนย์ก่อนนะครับ สองกับศูนย์เราเคลียร์ก่อนถ้าสองกับศูนย์เดินนะครับเลขจะออกสามชุดนี้เลขจะออกชุดพวกนี้นะครับ อ่านะ ก็มีถ้าสองกับศูนย์มาสองตัวก็คือสองศูนย์เก้า สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หก สองศูนย์เจ็ด อ่าถ้ามาตัวเดียวก็อยู่ในนี้นะครับเลขสองมาตัวเดียว ก็ชุดจะอยู่ในนี้เลขศูนย์มาตัวเดียวชุดก็จะอยู่ในนี้นะครับสองกับศูนย์นะครับเคลียร์ เคลียร์แล้วนะครับสองกับศูนย์ โอเคก็ประมาณนี้นะครับลองเอาไปพิจารณากันดูไปชนกับสูตรอื่นดูนะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลแนวทางกันไปพิจารณากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะสวัสดีครับ